ผมว่าจริงร้านอาหารก็มันเป็นธุรกิจบริการเนาะมันส่งไปเสร็จแล้วถึงผู้บริโภคเนี่ยมันยังหน้าตาดูดีอร่อยไหมนอกนั้นอาจจะเป็นเรื่องพื้นฐานถ้าเป็นร้านใหม่ที่เราแนะนำโดยตลอดเนาะคนเข้ามาเลือกซื้ออาหารก็เหมือนมาช้อปปิ้งแหละเราก็ต้องสร้างความเชื่อมั่นกันเนาะร้านแบบหน้าตาดูเป็นยังไงมีข้อมูลครบไหมถูกต้องหรือเปล่ารูปสวยไหมเมนูจัดหมวดหมู่เป็นระเบียบง่ายไหมเช่นสมมติเราขายหลายอย่างมีอาหารเครื่องดื่มเนี่ยจัดหมวดหมู่ให้เลือกซื้อได้ง่ายๆไหมรวมถึงสุดท้ายยุคนี้ก็อีคอมเมิร์ซมานะครับการจัดทำโปรโมชั่นจะทำเองหรือทำร่วมกับแพลตฟอร์มเราพวกนี้ก็ช่วยทำให้เรียกว่าเกิดลูกค้าใหม่ๆสามารถเอาใจลูกค้าประจำของเราได้
หลักๆเลยก็คือเรื่องคุณภาพของสินค้าแหละครับแล้วใส่ไอเดียในการขายไปเนอะคือเราขายเมนูเดียว Fish and Chips แต่เรามีปลาให้เลือกหลากหลาย ทุกวันนี้เราขายมาเกือบ 100 ชนิดแล้วครับ กินไปด้วยแล้วก็สนุกไปด้วย มีเป็นประสบการณ์ได้กินและได้เรียนรู้ไปเรื่อยๆ ว่าปลาทะเลไทยมีอะไรเยอะแยะเลย บนแพลตฟอร์มอย่างแรกเลยรูปภาพต้องสวยเนาะขายอย่างคมชัดดูให้ชัดเจนว่ามันเป็นเมนูอะไร ของเรามีกิมมิคด้วยว่าจะไม่เหมือนร้านอื่น ของเราเป็น Fish and Chips ปลากาชา ปลาสุ่ม ไม่รู้ว่าจะได้ปลาอะไรด้วย เพราะจริงๆเอาจุดอ่อนเป็นจุดแข็งครับเพราะว่าผมปลาบางชนิดบางวันมี 3 ชิ้น 5 ชิ้น ปิดปิดเปิดเปิดในแอปพลิเคชันไม่ได้ ดังนั้นเลยก็บอกว่าเอ้ยเป็นปลาสุ่มแล้วกันว่าจะเป็นปลาเนื้อขาวที่การันตีว่าคุณภาพดีแหละแต่ไม่รู้ว่าเป็นชนิดอะไรสนุกไปด้วย แล้วก็ได้กินของอร่อยไปด้วยครับ
อาหารส่วนใหญ่จะเป็นซูชิโรที่ค่อนข้างมีเอกลักษณ์ประจำตัว น่าจะเป็นจุดที่ทำให้ลูกค้าหรือคนที่ชื่นชอบจะถ่ายรูปลงในโซเชียล เมนูหลักๆก็ที่นำมาวันนี้ก็คือชื่อแจ็คกี้นะคะ จะเป็นข้าวห่อสลายที่มีกุ้งแล้วก็กุ้งเทมปุระ แล้วก็มีซอสพวกงาเป็นที่นิยมที่สุดเท่าที่ LINE MAN สั่งนะคะ ลักษณะอาหารนะคะเราจะออกแบบให้เหมาะกับการที่เราใส่กล่อง แล้วก็ซูชิเนี่ยก็ต้องมีการระมัดระวังเรื่องของการขนส่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะค่อนข้างให้ความสำคัญในเรื่องของการใส่กล่องด้วย แล้วก็ลักษณะอาหาร เนื่องจากมันเป็นร้านอาหารจะเป็นซูชิหรือมากิโรเนี่ยมันก็เลยจะกลายเป็นเหมาะในการที่ลูกค้าจะนิยมสั่งกลับไปทานที่บ้าน มันจะสะดวกและมันจะง่ายด้วย แล้วเคล็ดลับก็คือ 1 ก็คือการรักษาคุณภาพมาตรฐาน แล้วก็ยินดีรับคำติคำแนะนำจากทางลูกค้า เมื่อไหร่ที่เราได้รับคำติหรือคำแนะนำเราจะรีบนำมาแก้ไขทันที
ของเด็ดก็ตอนนี้ก็เราจะมีเผือกหอมที่เป็นต้นตำรับ แล้วก็ตามมาก็ถั่วแดงโครงการหลวง แล้วก็มี มันสีม่วงงาดำทุเรียนหมอนทอง แล้วก็จะมีตามฤดูกาลนะคะก็พวกพุทราจีนแบบลูกบัวเม็ดบัวสดอะค่ะ แล้วก็จะมีตอนนี้พี่ออนก็เพิ่มไส้เข้ามา เวลาคนไปตรัง ด้วยตรังจะมีหมูย่างเมืองตรัง เราก็ทำไส้หมูย่างเมืองตรังเข้ามาในอยู่ในขนมเปี๊ยะซื้อขนมเปี๊ยะก็จะมีหมูย่างเมืองตรังเข้ามาด้วยค่ะ เราเอาใจใส่เนาะอย่างขนมเราก็ทำใหม่สดทุกวันเลยค่ะนักท่องเที่ยวเข้าไปยังไงก็เราคุณก็ได้ทานทั้งของใหม่และสดทุกวันเลย แล้วก็เราจะเน้นคุณภาพทุกอย่างในการทำและการบริการ คุณไปที่ร้านเราจะได้ทานของฟรีก่อน นักท่องเที่ยวเพราะว่าคนไทยทั่วประเทศอะค่ะไปที่ร้านคุณจะได้ชิมก่อนซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไรชิมได้เลยอยู่ในซอย9จังหวัดตรังค่ะ
ทางร้านนะคะก็คือรักษามาตรฐานค่ะ ก็คือเราจะต้มไก่ที่แบบให้มันมีความชุ่มฉ่ำในทุกๆจานที่เราเสิร์ฟในทุกๆออเดอร์ที่เราได้รับมาค่ะ ก็คือเราไม่อยากให้แบบลูกค้ารับไปแล้วผิดหวังอะค่ะออเดอร์ในแต่ละครั้งเนี่ยค่ะ ถ้าเกิดการเคลมขึ้นมาเนี่ยค่ะ เราก็จะแบบถาม feedback ว่ามันเกิดอะไรขึ้น เกิดจากสาเหตุอะไร ส่วนมากจริง ๆ แล้วเนี่ยเราจะส่งของใหม่ไปทดแทนให้กับของเก่าเลย มันเหมือนการซื้อใจลูกค้าในระดับหนึ่งค่ะว่าในเมื่อเราผิดพลาดแล้วเนี่ยเราก็จะแบบพร้อมที่จะรับผิดชอบในทุกๆเรื่องอะค่ะ ส่วนเรื่องทางออนไลน์ ทางร้านก็จะโปรโมทเรื่อยๆค่ะ ก็จะโพสต์รูปบ่อยๆค่ะ แล้วก็แบบพูดคุยกันทางคอมเมนต์ทางช่องทาง inbox ต่างๆ ค่ะ ก็จะมีเรื่อยๆ
ปัจจุบันมีระบบเรตติ้งรีวิวที่เราเน้นกันมากๆนะคุณ open กับการรับฟังความคิดเห็นของลูกค้าคุณไหมรีวิวหรือ feedback จริงมันเป็นของขวัญเนาะคือคนที่เขียนให้เราเนี่ยอยู่ดีเขาจะเขียนทำไมถ้าเกิดเขาไม่อยากให้เราทราบแล้วมาปรับปรุงถ้าร้านรู้สึกว่าสิ่งนี้มันเป็นของขวัญที่ลูกค้ามอบให้อะเราเชื่อว่าก็ทำงานด้วยกันเงี้ย ดีเองแน่นอนนะครับ